เอาละได้เวลา ช่วงอธิบายละ เลิกทาสให้ใจโดยใช้พุทธจิตวิทยานะครับผมจะผูกเข้ามาเรื่อยๆนะแล้วเดี๋ยวตอนจบมันจะ make sense ทำไมเราจึงควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะธรรมชาติหวังดีกับเราครับพยายามช่วยเราทุกอย่างนะครับให้เอาข้อมูลในอดีตมาใช้กับปัจจุบันรู้หรือเปล่าครับว่าทีวีหรือจอโทรทัศน์เนี่ยหรือว่าเวลาเราไปดูหนังเนี่ยจริงๆแล้วมันคือภาพนิ่งทราบไหมฮะภาพนิ่งสิบหกหรือถ้าบางบางโรงก็มากกว่านั้นนะครับถ้าเกิดมันความละเอียดสูงจริงๆแล้วเราเคยดูคือดูแบบ เนี้ยแล้วมาต่อกับมาต่อกับ มาต่อกับภาพนิ่งมาต่อกันแล้วเห็นเป็นภาพต่อเนื่องเห็นแบบโอ้แจ็คกี้ชานโดดเตะที่จริงมันคือภาพภาพนิ่งแจ็คกี้ชานนะครับภาพนิ่งแจ็คกี้ชานเนี่ยค่อยๆต่อต่อต่อ แต่ว่าสมองเราเนี่ย <laughs> ครับแต่ว่าสมองเราเนี่ยค่อยๆที่จะช่วยเรานะครับพยายามช่วยเราให้เห็นเป็นภาพต่อเนื่องเพราะว่ามันคือมายาครับแต่มายาที่ใช้ได้กับชีวิตจริงนะฮะอันนี้คือมายาที่ดีนะครับมันจะมีมายาที่ไม่ดีด้วยคอมพิวเตอร์ อาร์ จี บี ครับ Red Green Blue คือสีแดงเขียวน้ำเงินนะครับจริงๆแล้วไม่มีสีฮะจริงๆแล้วที่เราเห็นสีม่วงสีมันถ้าเกิดเราเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยใช้กล้องจุลทรรศน์หรือว่าใช้แว่นขยายเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่อะไรเลยนี่มันนี่มันไม่มีอะไรเลยนะครับสมมติว่าเป็นภาพแบบอ่าพี่โดมแล้วนะไม่เอาเอาเอาณเดชน์ณเดชน์หล่อๆนะณเดชน์หล่อๆกำลังอยู่อยู่อยู่ตรงหน้าจอเลยนะ เราเฮ้ยณเดชน์ณเดชน์มายาเราเข้าไปดูใกล้ๆฮะเอากล้องจุลทรรศน์หรือว่าลองเอาไอ้กล้องของทางไกลอะครับแล้วกลับด้านเคยเล่นไหมแต่ก่อนผมเล่นนะ กล้องส่องทางไกลเขาส่องกันด้านนี้ผมกลับด้านแล้วส่องมันกลายเป็นเล็กๆแทนเคยเห็นไหมฮะอ่าผมเล่นประจำแล้วรู้หรือเปล่ามีความรู้สึกเวลาคนโดนมีดบาดหรือว่ามีแผล รู้ไหมครับที่อเมริกาเขาให้ทำไงคณะจิตวิทยาเขาเอากล้องส่องทางไกลมากลับด้านแล้วให้มองแผลตัวเองแผลมันจะเล็กแค่เนี้ย แล้วใจมันจะถูก convince ถูกโน้มน้าวว่ามันไม่เจ็บแล้วเขาจะเจ็บน้อยลงอ่าแปลกไหมแค่เนี้ยแค่เห็นว่าโอเคแผลมันเล็กนิดเดียวเวลาในกล้องส่องทางไกลกลับด้านนะครับมันจะเจ็บน้อยลงทันทีเลยนี่ครับพลังใจที่มีผลอันนั้นนอกเรื่องนิดหนึ่งแต่ก็คือนั่นแหละลองเอากล้องนั่นแหละไปส่องใกล้ๆไอ้จอคอมพิวเตอร์ดูจะเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วณเดชน์นี่มัน red green blue เนี่ยณเดชน์แบบนึกออกป่ะฮะเขียวแดงเขียวไอ้โทษแดงเขียวอ่าน้ำเงินนะครับไม่ได้มีณเดชน์เลยเหมือนภาพมายานะครับ โลกใบนี้และดวงดาวดวงดารา ดวงดาวไม่ได้มีอยู่ตรงนั้นแล้วครับดวงมองคืนนี้ไปมองฟ้านะครับ ระเบิดไปหลายดวงแล้วนะฮะแล้วดวงดาวเนี่ยเคลื่อนไปเยอะแล้วนะแต่แสงเดินทางใช้เวลานานมากกว่าจะถึงโลกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราถึงอ่ะเรากำลังดูอดีตอยู่นะครับ รู้หรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดอยากขึ้น time machine อยากย้อนเวลาเนี่ยไม่ต้องไปไม่ต้องรออีกอีกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยปีหรือว่าไปประดิษฐ์เครื่องหรือไปอ่านนิยายของ เอช จี Wells เลยนะ time machine เนี่ยแค่มองดาวก็ย้อนเวลาแล้วครับดาวทั้งหมดเนี่ยคืออดีต เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนปีมาแล้วแต่มันเคลื่อนไปหมดแล้วครับแต่แสงเพิ่งจะเดินทางมาถึงนี่คือมายาแต่เราไปยึดว่าของจริงนะครับถ้าเกิดมีคนที่อยู่ในดาวไกลๆโพ้นเนี่ยมองมายังโลกเนี่ยเขาไม่เห็นเรานะครับเขาเห็นจุลินทรีย์ เขาเห็นไดโนเสาร์ เขาเห็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เพิ่งจะวิวัฒนาการเพราะว่าแสงเพิ่งไปถึงเขาในตอนนั้นนะครับ เอาล่ะ คำสาปของมนุษยชาติไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปความให้ฟังมันมันเยอะแต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังแค่ว่า ฮาร์ดแวร์ตรงนี้เรื่องสำคัญแล้วนะครับเรื่องของพุทธจิตวิทยาแล้วก็คือ ฮาร์ดแวร์ของเราก็คือสิ่งที่เป็นตัวเราเนี่ยยังเหมือนเดิมตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ปีมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความสามารถอะไรก็แล้วแต่ที่ผมสาธิตให้ดู สิ่งที่เปลี่ยนคือซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะครับ ไอ้โปรเจคเตอร์ไมโครโฟนโทรศัพท์ Skype ทีวี สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนไปตลอด แต่อารมณ์คนและวิวัฒนาการของคนยังเหมือนเดิม ถามว่ามันมีโทษยังไง เดี๋ยวผมจะทำเอาโทษให้ดูนะครับ ผมแค่บอกว่าใจคนตกรุ่นไปนานแล้วถามว่าใจคนตกรุ่นมีอะไรก่อนที่ผมจะอันนี้ต่อมือถือครับที่เราบอกว่าดีที่เราบอกว่าเยี่ยมกันเนี่ยพัฒนาเป็นซอฟต์แวร์ที่พัฒนาเร็วกว่าตัวเราเองฮาร์ดแวร์ เราพร้อมไหมที่รับมือถือ Facebook มีคนฆ่ากันตายเพราะ Facebook ที่อเมริกาเอาปืนลูกซองยิงหัวปึ้งยิงศีรษะตายนะครับระเบิดเพราะว่าไป unfriend ใช่ไหมครับถามว่าเทคโนโลยีมาแล้วเนี่ยมันให้ความสุขกับเราเร็วก็จริงแต่มันก็ให้ความทุกข์กับเราเร็วมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่ามือมือถือเลยแล้วแต่เพื่อนเพื่อนของผมเองเนี่ยมี Skype ใช่ไหม Skype นี่คือเวลาโทรทางไกลแล้วเห็นหน้านะครับเพื่อนผมมีแฟนอยู่ที่ไทยเพื่อนผม Skype กับแฟนทะเลาะเลิกกับแฟนด่าแฟนใน Skype นี่คือเทคโนโลยีเทคโนโลยีนำมาซึ่งการคิดถึงแฟนแล้วได้เห็นหน้าเลยแต่ก็นำมาซึ่งการทะเลาะแล้วได้ทะเลาะเลย เราชอบนึกว่าเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ดี ก็ดีครับเพราะมันเร็วแต่ว่าเทคโนโลยีไม่ได้มาพร้อมเครื่องกรองความทุกข์นะ เทคโนโลยีไม่ได้มาพร้อมเครื่องกรองสิ่งลบนะ มันเอาอะไรมาที่เป็นสิ่งดีเร็วเท่าไหร่มันก็เอาสิ่งไม่ดีมาเร็วเท่านั้นนะครับ นี่คือความเร็วของสิ่งที่เราประดิษฐ์แต่ความช้าของความเป็นมนุษย์ความเป็นมนุษย์เราคงที่มาเป็นหมื่นปีแล้วครับและยังคงที่อีกนานเพราะวิวัฒนาการมันช้าแต่สิ่งที่เรามีมันเร็วเกินไปนิวเคลียร์เร็วเกินไป ระเบิดไดนาไมต์เร็วเกินไปคนถึงได้ตายนะครับเครื่องบินที่ระเบิดเร็วเกินไป เร็วเกินไปเพราะใจคนพัฒนาไม่ทันสิ่งประดิษฐ์นะ แต่ก่อนเนี่ย เราล่าสัตว์แบบนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ผมนะครับ แต่ก่อนแต่ก่อนเราล่าสัตว์กันแบบนี้นะฮะแล้วอันนี้ก็คืออ่าเขาเขากำลังล่าปลาล่าอะไรแล้วอันนี้ก็กำลังที่จะทำอะไรสักอย่างนี่แหละ อาจจะล่าอ่าจริงๆแมมมอสไม่ได้อยู่กับคนนะครับล่าเป็นเสือเสือเขี้ยวดาบก็ลันหรืออะไรก็แล้วแต่ เขากำลังหิวโซจะล่าต้องใช้พลังงานมากใช่ไหมครับรู้ไหมอันนี้อันนี้เป็นความรู้แบบที่หลายคนสงสัยมานานมากแล้วทำไมของหวานถึงอร่อย ทำไมของไม่ดีไขมันทำไมถึงอร่อยนะผมยังชอบเลย ชอบชอบคนชอบ แล้วทำไมธรรมชาติถึงสร้างมาได้แย่ขนาดนี้สร้างให้คนชอบกินของไม่ดี ทำไมของไม่ดีถึงอร่อยแล้วผักหญ้ามันถึงถึงมันอีนะฮะบรอกโคลีอีเนี่ย ที่จริงธรรมชาติฉลาดมากครับ ในป่า ไขมันหายากมาก ไขมันสัตว์มีแค่ติดหนังสัตว์นิดเดียวเองนะครับถ้าโชคดีได้ล่าช้างมาก็ได้ได้ได้มาเยอะแต่ก็ต้องแชร์ทั้งหมู่บ้าน แล้วไขมันสำคัญยังไงเพราะว่าในฤดูหนาวเนี่ยเราจะต้องใช้ไขมันในการดำรงชีวิตถ้าพลังงานไม่พอตาย ถ้าเกิดผักเนี่ยเราไม่ได้กินใช่ไหมครับ ขออภัยฮะขาดแคลเซียมนะฮะกระดูกเปราะกระดูกพรุนคนพวกนี้อยู่ไม่ถึงกระดูกเปราะกระดูกพรุนครับเขาโดนกินก่อน เขาโดนตีหัวโดยเผ่าตรงข้ามก่อนเขาเขาเสียไปตั้งนานแล้วครับเขาไม่ถึงกระดูกเปราะหรอกประมาณ สามสิบสี่สิบ ก็ไปแล้วไขมันและความหวานคือสิ่งที่ให้พลังงานน้ำตาลเคยเคยไหมฮะกินแบบ Krispy Kreme แล้วคึกเลยคึกคึก มันมันมันน้ำตาลมันเยอะมันแบบแบบมันแหมจะลุกไปทำอะไร ข้าวหนมข้าวเหนียวให้พลังงานเยอะใช่ไหมครับหรือว่า อะไรเดี๋ยวอ่ะ Krispy Kreme เนี้ยอ้วนใช่ไหมครับแต่ให้พลังงานเยอะ แต่ก่อนเนี่ยถ้าให้ Krispy Kreme เขานะให้เขาเสร็จเขาอู้อู้อู้กิน Krispy Kreme ออกไปล่าแล้วออกไปล่าเอาเอาซื้อล่ากวางมาทั้งตัวให้ที่ถ้ำเรา Krispy Kreme ครับกินเสร็จแล้วทำอะไรครับ นี่ เออ ดูดูดูกังนำดูแรงเงา อิ่ม พลังงานที่ได้ทั้งหมดไม่ได้ใช้ เออ Krispy Kreme ทั้งหมดกองอยู่ในพุงนะครับหรือนี่ไงมันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ เห็นหรือเปล่า เด็กเด็กอ้วน กับผู้หญิงที่อ้วนมากนี่คือแม็กไม่มันจะไม่เห็นในแมคโดนัลล์นะครับนี่ไม่ได้มีอะไรแมคโดนัลล์นะฮะแต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นเป็นเด็กข้างหลังจะไม่เห็นเป็นเด็กทานแมคโดนัลล์อ้วนๆแล้วก็ผู้หญิง ในนี้เนี่ยมีไขมันเกลืออะไรอยู่มากโอ้นี่หวานหวานหมูเลยฮะคนนี้เห็นนี่แบบโอ้ตายแล้วเรากินเอาไปแบ่งทั้งถ้ำเลยเสร็จแล้วก็วิ่งออกไปล่าแมมมอสต่อเออลืมไปแมมมอสไม่มีวิ่งออกไปล่าอะไรเดียววิ่งออกไปล่าสมเสร็จแล้วกัน <laughs> วิ่งออกไปล่าสมเสร็จต่อใช่ไหมครับ อันนั้นก็ไปล่าหาปลาต่อเขาถึงได้ลีนไงเขาถึงได้เพียวแล้วเขาถึงได้อยู่ได้แต่สมัยนี้เนี่ยไขมันที่ว่าหายากนักหนาผมเดินออกไปนะหาคุณป้านะบอกเอาเอามันหมูมาหน่อยป้าเอามันหมูมาหน่อยมาทั้งกองเลยนะผมว่ามาเป็นกะละมังเลยนะเอาไปเลยหนูกินกินมันกินอร่อยครับไปโออิชิกินกินมันกิน สิ่งที่เคยมีค่าสำหรับอดีตเนี่ยมนุษย์พัฒนาเร็วเกินไป จะเริญมากเกินไปโดยที่ไม่ได้ดูว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร เราก็เลยโอ้ของหวานอะไรนะ after you นะฮะโอ้มาแบบโอ้แคลอรี่ สองพันห้าร้อย เราคิดคัดนะฮะแคลอรี่ สองพันห้าร้อย เอาไปใช้ทำอะไรนั่งอยู่บนโซฟานั่งนั่งนั่งตลอดนะครับนั่งรถนั่งอะไรไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรแบบพวกนี้พวกเขาก็เลยไม่ได้ใช้นะครับกองสะสม เลือดอุดตันนี่ผมทำให้ดูเล่นๆเพราะว่าในสมัยก่อนนี่เป็นยังไง ถ้าผมอ้วนก็ก็คล้ายๆอย่างนี้นะเสร็จแล้ว ผมแค่จะบอกว่าสิ่งที่มันเคยเป็นประโยชน์เนี่ยมันเป็นโทษเพราะว่าเราไม่มีสติพอที่จะดูว่าจริงๆแล้วมันมีความหมายอะไรสำหรับเรานะครับมันไม่ได้มีดีมีเสียนะครับของเนี่ยมันธรรมชาติมันให้เรามาอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่ศึกษามันให้ดีเราก็ไม่เข้าใจนะครับ ของหมูกรอบซีซ่างอหนึ่งนะฮะ เขาเป็นกรีกมิเคลันเจ